ค่ะวันนี้เราจะมาทำกุนเชียงหมูทอดนะคะ เนี่ยเราซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ ซื้อมา มันไม่ถึง1กิโลค่ะ ถุงใหญ่มันแค่900กรัมนะคะ900กรัม185บาทนะคะ ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะคะ สปอนเซอร์ไม่เข้าลืมไม่บอกยี่ห้อนะคะ เราก็จะมาหั่นทอดนะคะ ทอดทีละ1คู่ค่ะ ก็อันนี้แสงไม่ค่อยได้นะคะ มองมันมัวๆเนาะ ก็เลยปรับแสงทีหลังค่ะ แต่ตอนถ่ายนี้ให้แฟนถ่าย คือเขาไม่รู้ว่าแสงมันไม่ได้นะคะ มันจะออกเหลืองๆมัวๆ เนี่ยค่ะ ก็หั่นไปนะคะ หั่นแบบนี้ไป จนหมดนะคะ2แท่ง หั่นหมดแล้วค่ะ นี่ปรับแสงมาเป็นธรรมดาแล้วนะคะ หั่นหมดแล้ว แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้ค่ะ ที่จะทอดจะเป็นน้ำมันเก่าที่ทอด อะไรไว้นะ เราก็ลืมนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันใหม่ไปนิดนึงนะ แล้วก็คั่วเลยค่ะ อันนี้จริงไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะก็ได้นะคะ ทอดกุนเชียง คั่วคั่วเอาก็ได้ค่ะ เพราะว่า กุนเชียงมันหมูมันเยอะอยู่แล้วมันเลี่ยนเนาะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุดมือคั่วเพราะว่า มันจะดำนะคะ มันจะไหม้นะคะ คั่วไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วมันก็จะพองแบบนี้ค่ะ พอพองแบบนี้ทุกชิ้นก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ เตรียมจานมาค่ะ เอาขึ้นได้แล้ว อันที่จริงต้องมีกระดาษซับมันนะคะรองจาน เพราะว่ากุนเชียงมันจะมันเยอะมากเลย กินไปมันจะเลี่ยนค่ะ แต่มันก็รวดเร็วดีนะคะสำหรับเราก็คือไม่ต้องมัวลงไปซื้อกับข้าวถุงค่ะ คือทอดแล้วก็กินได้เลย ช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ